โอ้ลูกพี่ เรียบร้อยเลย โอ้ โอ้ยิ่งจะจมไปนะนี่ โอ้ โอ้ได้ช็อตเด็ดแล้วนี่ โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วแล้วแล้ว โอ้ ไม่ไหวแล้วลูกพี่เอ้ย <laughs> ติดแล้วติดแล้ว <laughs> เดี๋ยวพอก่อน <laughs> มันเอียงแล้วลูกพี่ <laughs> โอ้มาเลยได้ช็อตเด็ดเลยเดี๋ยว โคแล้วแล้ว <laughs> โอ้นี่พี่น้อง งานเข้าอีกแล้ว โอ้นี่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  โอ้ บิดโลเลยนะ เนี่ย โอ้ซาร่า เป็นไปได้ไง โอ้ งานเข้าแล้ว จมมิดเลยนะ แล้วตรงนี้มันเป็นคลองเนี่ย เนี่ย โอ้ ปอด ยาวพี่น้องยาวอ่ะ มาแล้วครับ เจ้ามาขาวมาช่วยแล้ว <laughs> ถอยไปถอยมาจมพิษเลย จมช่วยเลยอ่ะเนี่ย เรียบร้อยเลยงานนี้ ได้มาเจอช็อตเด็ดพอดีเลยพี่น้อง เดี๋ยวคอยมาดูว่าจะขึ้นได้หรือไม่ ทำการกู้ครับ ตอนนี้ เอารอก่อน ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า อ้อยโว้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  ได้แล้ว นี่ครับ เจ้าคนนี้มาช่วยครับ